สวัสดีครับเรามาถึงงานที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่มาเจอกับไกด์ปูมพี่เทนไกด์ทายผลสกอร์ไว้แล้ว
สองศูนย์แน่นอนครับผมวันนี้โกอุ้มโกอุ้มการันตีบอกเลย
สองศูนย์
โอ้บอก
อยู่กับผมสเปิร์แล้วก็มีมีจ่าบ๊อบลีนะครับแล้วก็อ้วนอีธานนะครับวันนี้เราสามคนนะครับกำลังรวมตัวกันไปเชียร์ช้างศึกนี่
ไงผมมีเสื้อทีมชาติไทยด้วยนะครับผม
เราไปเชียร์บอลไทยเราไปเชียร์บอลไทยบ้างนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ให้คุณผู้ชมรับชมนะครับลุยเต็มที่อาจจะแบบมีคอแหบคอแห้งกันบ้างนะฮะก็ไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปเจอกันในงานนะครับ สวัสดีครับเรามาถึงงานที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่มาเจอกับไกด์ปูมพี่เทนไอจ่างเจอ
อันเดียวกันมาคันเดียวมาด้วยกัน
ไป
คันเดียวกันเพื่อน
โอเค
เออมาด้วยกันฝั่งนี้
คันเดียวกัน ก็คือนี่เรานัดเจอกันที่นี่นะครับถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสนามราชมังกีฬากีฬาสถานนะครับก็วันนี้เรามาดูประเทศไทยเจอกับประเทศจีนนะครับ
ต้องครับ
ช้างศึกของเรานะครับ ก็ไอ้ไกด์ทายผลสกอร์ไว้แล้ว
สองศูนย์แน่นอนครับผมวันนี้โกอุ้มโกอุ้มการันตีบอกเลย
สอง
โอ้บอกเลยงานนี้
สองศูนย์นี่
ใครการันตีนะใครการันตีนะ
ครึ่งโกอุ้มการันตีบอกเลยเออ
โกม
ทีมไหนชนะ
ไทยดิเพื่อนเออมาเชียร์ไทยก็ต้องไทยดิเออเอาง่ายๆคือครึ่งครึ่งแรกนี่คือบอกเลยว่าดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน
โอเค สอง ถือครึ่งแรกไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเขาได้ดูเชิงลงมาลงไปดูแบบดูเอ้ยจีนมันมีอะไรปะวะเดี๋ยวดูเลย
อ่า
ผมอยากรู้มาก ประเทศจีนมีอะไรดี
แม่ถามซะเร็วเลย
สาวเมื่อกี้สาวต้องเห็นสาว
โอ้สาวนี่ขาวเลยขาวเลย
ขาวขาวขาวเลยเออ
โอ้ยตอนแรกจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะเมื่อกี้จะถอดเสื้อเลยนะ
อ๋อเรื่องเรื่องอย่างนี้ไม่คุยเรื่องผู้หญิงผมไม่ค่อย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 ชอบเท่าไหร่
เออเออโอเคไม่เอาไม่เอานะ อ่าไม่เออ ไม่ชอบเท่าไหร่
ใกล้เด็กแล้ว
บอลบอลใกล้เตะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับระหว่างเดินเข้างานแล้วก็เดินเข้าสนามบอลเดี๋ยวเอามาฝากทุกคนแน่นอนวันนี้จากเกมเมอร์ขอมาเชียร์
ใกล้เด็กแล้ว
FootBall บ้าง ไปเจอกันครับ
ไปครับผม ครับผมวันนี้ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับผมกับทีมไทยเจอประเทศจีนนะครับผม
ครับผม
สกอร์ขึ้นให้ข้างบนนะครับผมก็วันนี้ก็สนุกมากนะเป็นครั้งแรกของพวกเราที่มาดูบอล
ใช่ครับผม
ได้ประสบการณ์ใหม่มากมายเลยครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากช่องใหม่ของพวกเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นฝาก subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
นะครับ
เฮ้